อยากมีผลผลิตที่ดี รายได้ดี คุณภาพชีวิตที่ดี อย่างพวกเรา ต้องรู้จักเก็บออมทั้งเงินและน้ำนะครับผม การออมเงินก็คือเรานำเงินรายได้ของเราเนี่ยที่เหลือใช้เนี่ยเราไปฝากธนาคาร เอาไว้ใช้ในช่วงที่เราจำเป็นคำว่าออมน้ำนะครับ ก็คือเราจะเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็เพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยมันเป็นที่สูง พอฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็จะไหลลงไปเลย ผ่านพื้นที่เราไปเลย มันก็จะแล้งแบบสุดๆไปเลยนะครับ น้ำจะไม่มีเลยแถวนี้ พืชผลที่เราปลูกไว้ก็ตาย ต้องพึ่งพาเทศบาลเอาน้ำประปามาส่งให้ใช้นะครับ แล้วก็เกิดแนวคิดขึ้นมาว่าเออเราต้องทำธนาคารน้ำใต้ดินเนาะเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ช่วยในเรื่องการไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่ของเราด้วย
ธนาคารน้ำใต้ดินเป็นการนำน้ำไปเก็บไว้ที่ใต้ดิน ช่วงหน้าฝนที่มีน้ำมาก ธนาคารน้ำใต้ดินจะช่วยดูดซับน้ำไปเก็บไว้ที่ชั้นหินอุ้มน้ำ เมื่อถึงช่วงหน้าแล้งก็สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ค่ะ ซึ่งการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดที่บ้านบุทางรถนี้ ใช้หลักการขุดบ่อเพื่อส่งน้ำไปเก็บไว้ที่ชั้นน้ำบาดาล ขนาดและระดับความลึกของบ่อขึ้นอยู่กับสภาพชั้นดินในแต่ละพื้นที่ แต่ต้องขุดบ่อให้ลึกถึงชั้นหินอุ้มน้ำค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำท่อ พี วี ซี มาวางตรงกลางบ่อเพื่อเป็นช่องระบายอากาศ จากนั้นนำหินก้อนใหญ่ใส่ลงไปในบ่อเป็นชั้นที่หนึ่ง ตามด้วยวัสดุที่สามารถหาได้ในพื้นที่ เช่น ลูกมะพร้าวแห้ง วางทับเป็นชั้นที่สอง แล้วคลุมด้วยผ้าไนล่อน ทับด้วยหินละเอียด เพื่อเป็นตัวกรองไม่ให้ตะกอนดินหรือขยะเข้าไปอุดตันในบ่อ เมื่อฝนตกลงมา น้ำที่เคยท่วมจะไหลลงบ่อสู่ชั้นใต้ดินโดยตรง และเมื่ออากาศตามโพรงหินถูกแทนที่ด้วยน้ำ ก็จะไหลออกมาทางท่อ พี วี ซี นั่นเองค่ะ
บริษัทไทยเบฟนะครับเข้ามาสนับสนุนเรื่องการปลูกป่า แล้วก็ขยายมาทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน เขามาให้ความรู้วิทยากรอะไรมาสอนวิธีการทำวิธีการขุดตอนนั้นเราก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ ยังไม่เชื่อ พอมาลงมือทำเราเห็นเห็นภาพแหละ การทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เราก็จะเห็นผล ในปีถัดไปพืชไร่แล้วก็ผืนป่าใกล้ๆเนี่ยจากที่แห้งแล้งมันกลับกลายมาชุ่มชื้นอีกทีหนึ่งป่าอ้อยของเกษตรกรเนี่ยปกติเราได้แค่หกตันเจ็ดตันต่อปี พอเราสร้างธนาคารน้ำใต้ดินแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นไร่ละสิบสองตัน แล้วก็โอ้มันเป็นอย่างนี้เองถึงได้เรียกธนาคารน้ำใต้ดิน ชาวบ้านแล้วก็ดีใจนะครับที่ทางบริษัทไทยเบฟเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุน ให้ชุมชนของเราเนี่ย ได้รับประโยชน์จากธนาคารน้ำใต้ดินอย่างแท้จริง ดีใจและภูมิใจนะครับที่ได้เจอกับบริษัทนะครับผม ธนาคารน้ำใต้ดินมันช่วยให้ชุมชนเนี่ยพึ่งตนเองได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเรามีน้ำคนเราถ้ามีน้ำแค่อย่างเดียวทำอะไรก็ได้หมดทุกอย่าง
โครงการพัฒนาชุมชนนะครับในนามชุมชนดีมีรอยยิ้มเนี่ยได้เข้ามาร่วมพัฒนากับชุมชนบุทางรถเล็งเห็นว่าที่เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องการ จัดการป่าชุมชน มีทีมทำงานที่มีความเข้มแข็ง ตอนแรกเนี่ยเราลงมาทำในเรื่องการวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน ก็พบว่าที่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก เราก็เลยสรุปกับชาวบ้านว่าเอองั้นเรามาทำโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ร่วมกันนะครับ มาให้ความรู้ตัวชุมชนว่าทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรครับ แล้วก็ทดลองทำธนาคารจำนวน สี่ จุดปลูกไม้พื้นถิ่นนะครับ เช่น พยูง ไม้มะค่า เพื่อให้เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวป่าชุมชนนะครับ ที่นี่เนี่ยเราใช้วิธีการในการจัดการน้ำที่มันเหมาะสมกับสภาพทางกายภาพของพื้นที่นะครับ ชาวบ้านเนี่ยสามารถนำน้ำมาใช้ในช่วงฤดูแล้งได้ในการทำเกษตรกรรมหรือว่าในการอุปโภคบริโภคก็ดี ก็ไม่ต้องไปหาแหล่งน้ำจากพื้นที่ไกลๆนะครับ เป็นการลดการใช้พลังงานในการแสวงหาน้ำหรือดึงน้ำจากพื้นที่อื่นมาใช้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการรู้คุณค่าของพลังงาน
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด